แล้วแล้ว ตัวนี้กล้อง GoPro ตัวแรกของผมนะครับ ตอนนี้ผมเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ครับผม ตอนนี้เราสั่งกล้อง GoPro มานะครับ สีขาว ครับผมจะลองทำ YouTube ครั้งแรกของผมนะครับผม ตอนนี้จุดเริ่มต้นเลยนะครับ กล้อง GoPro ตัวแรกเลยตัดยังไงวะ นี่มาแล้ว ว้าว ครับผม ก็สั่งมาก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสั่งในเว็บ สั่งในเพจ YouTube เอ้ย เพจ Facebook ครับผม มาแล้วมาแล้วว้าว วันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายตัวเองนะครับใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายตัวเองอันนี้ผมลองสั่งกล้อง GoPro มาแล้ว ว่าจะลองทำคลิปตลกตลก ให้เพื่อนๆติดตามนะครับผม ก็อุปกรณ์ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ อะไรบ้างวะ อันนี้เอาไว้ติดหมวกกันน็อก ติด <coughs> รถได้หมดนะครับ ก็ชุดนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ไม่ได้รีวิวอะไรนะครับ แค่มาถ่ายว่า คลิปแรกของผมคือ สั่งกล้อง GoPro มานะครับแล้วก็จะทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆติดตามนะครับผม งั้นก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ